กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Ragnarok ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำไกด์เดิน quest story ของ episode 17.2 ก่อนอื่นเลยจะต้องมี item ที่สำคัญในการเดิน quest 3 อย่างนะ ก็คือ 1 ใบชุบนะครับ สามารถซื้อได้จาก Tool Dealer ที่อาเดบารัน 2 คือ Fluorescent Liquid ได้จากการลงดันหนอนเป็นขยะของหนอนนะครับ และสุดท้าย Broken Sword ได้จากขยะของพาซาน่านั่นเองนะครับ เตรียม 3 อย่างนี้นะครับผมให้พร้อมตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ แล้วก็ไปเดิน quest กันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปเริ่ม episode 17.2 นะครับ เราจะต้องจบ episode 17.1 ซะก่อน ตรงหน้าท่อน้ำทางขวาบนตรงนี้ที่มี NPC รูกี้ยืนอยู่ครับ เริ่มแรกเลยให้เรามาคุยกับรูกี้ที่หน้าท่อนะครับ แล้วก็เลือกไปกันเลย จากนั้นเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เดินมาทางซ้ายจะมีจุดรูปบวกสีเหลืองอยู่นะ ตรงนี้ต้องระวัง monster ด้วยนะครับ เพราะว่า monster ค่อนข้างเยอะ เดินมานิดนึงครับ จะเจอควันที่อยู่ในน้ำนะครับผม มีคนตกน้ำไปให้เราใช้ใบชุบชุบขึ้นมานะครับ คุยกับเขาหนึ่งครั้ง จากนั้นให้คุณไปยังจุด warp ทางซ้ายกลางของ map นะครับ เดินออก warp ไปเลย เมื่อออก warp มาแล้วจะเจอกับแม็กกี้ยืนรออยู่ ให้เราคุยกับเธอ จากนั้นให้เดินไปทางขวาบนครับ จุดรูปบวกสีเหลือง จะมีแอลยืนรออยู่ คุยกับเขาครับ แล้วเราจะทำการ warp ออกมา จากนั้นคุยกับรีเบลที่ยืนอยู่นะครับ แล้วก็เดินออก warp ไป เมื่อออกจากบ้านมาแล้วให้คุยกับทารามินที่ยืนรออยู่ทางหน้าบ้าน จะได้ตั๋วเบอร์มิล5ใบ ต่อมาให้คุยกับแอดมินอัลฟาด้านบน 2 รอบครับ เพื่อเป็นการเปิด quest ต่อไป เมื่อคุยเสร็จแล้วเธอจะให้เราเดินมาทางขวาล่างตรงห้องอาหารนะครับ จะเจอ NPC ชื่อ Delicious ยืนอยู่ คุยกับเธอหนึ่งครั้งแล้วเธอจะให้ไปหาหัวใจครับ หัวใจชื่อว่า Robot Communication Chip นะครับ ได้จากการตี monster หุ่นยนต์ใน map นะครับ จากนั้นเอากลับไปส่งให้กับ Delicious เป็นอันผ่าน quest จะได้ตั๋วเบอร์มิลมาอีก5ใบ ต่อมาครับให้เดินมาทางขวาของ map แล้วก็ไปคุยกับตู้ไปรษณีย์ครับ เมื่อคุยสำเร็จจะได้ตั๋วเบอร์มิลมาเพิ่มอีก5ใบครับ ต่อมาเดินมาทางซ้ายบนข้ามสะพานมาจะเจอ NPC Alter ยืนอยู่ครับ คุยไปเรื่อยๆ จะได้ตั๋วเบอร์มิลมาอีก5ใบครับ แล้วก็กลับมาหาแอดมินอัลฟาครับผม คุยกับเธอจนจบนะครับ จะได้ตั๋วอีก 15 ใบเป็นอันจบ quest ครับ quest ต่อมาให้เราไปที่บ้านน้ำชาทางด้านซ้ายล่างของ map หลังจากเดินเข้าไปในบ้านครับ เดินลงมาจะเจอกับแก๊งรีเบลที่เราเคยทำ quest ไปแล้วตอน 17.1 นะครับ ให้เริ่มคุยกับเทสก่อน แล้วก็ลงมาคุยกับดีน ออกมาคุยกับ NPC ด้านนอกนะครับ เริ่มจากยูนัส จากนั้นครับให้มาตรงกลางเล็กน้อยจะเจอกับ NPC อาโดเรนแล้วก็มาทางขวาบนครับจะเจอหุ่นยนต์ทำความสะอาด Cleaning Robot จากนั้นให้ไปคุยกับ NPC ที่อยู่ตรงขวากลางครับ ชื่อว่า Skippy แล้วก็ขึ้นมา NPC ทางด้านบนตรงกลางครับ ชื่อว่า Hi Hi และหลังจากนั้นให้กลับไปที่บ้านน้ำชาครับทางด้านซ้ายล่างคุยกับรูกี้อีกครั้งเพื่อรายงาน ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับให้เลือกข้อ 2 ถึงจะคุยผ่านไปได้นะ จากนั้นให้คุยกับริชครับ จากนั้นให้คุยกับทอสครับ เมื่อเสร็จแล้วให้กลับมาคุยกับรูกี้อีกครั้งหนึ่งแล้วเราออกจากบ้านน้ำชาครับเดินตรงขึ้นมาเล็กน้อยทางสวนด้านบน จะเจอทอสยืนอยู่นะครับเดินเข้าไปใกล้ๆครับผมจะเจอ dialogue ขึ้นมามีนักฆ่ามาลอบฆ่าทอสคุยกับทอสหนึ่งครั้งครับแล้วพวก Rebel จะโผล่มาช่วยจากนั้นคุยกับดีนอีกหนึ่งครั้งและกลับมาคุยกับทอสอีกหนึ่งครั้งครับ เราจะได้ตั๋วเบอร์มิลอีก15ใบนะครับ จากนั้นให้กลับมาที่บ้านน้ำชาครับแล้วก็มาคุยกับทาจิโออีกครั้ง เมื่อคุยสำเร็จจะเป็นอันจบ quest ได้ตั๋วเบอร์มิลมาอีก20ใบครับ quest ต่อมาเดินออกมาจากบ้านน้ำชาครับแล้วเดินตรงออกมาทางขวาเล็กน้อยจะเจอ dialogue ขึ้นมาลูกี้จะให้เราไปทำภารกิจครับก็คือการหา Broken Robot Core 5 อันครับซึ่งจะได้จากศพหุ่นยนต์ที่นอนตายอยู่ตามพุ่มไม้นะครับโดยการเดินไปตามจุดต่างๆ10 จุดที่ผมขึ้นไว้บนหน้าจอแบบนี้ทำการคุยกับพุ่มไม้และจะมีหุ่นยนต์โผล่ออกมานะครับคุยกับหุ่นยนต์จะมีโอกาสที่จะได้ Broken Robot Core หรืออาจจะไม่ได้อะไรเลยก็ได้นะครับ เมื่อหาครบแล้วให้ไปหาเอเลนาที่ทางด้านขวาล่างนะครับผม คุยกับเอเลนา2ครั้งนะครับ แล้วเราจะได้ตั๋วเบอร์มิลมาอีก10ใบเป็นอันจบ quest ครับต่อมาไปทางด้านซ้ายบนสุดของ map มีบ้านอยู่2หลังให้เข้าบ้านทางขวานะครับเมื่อเดินเข้ามาจะเจอ Rebellion หัวสีเขียวคุยกับเขาเพื่อเข้าไปในห้องจากนั้นคุยกับเอเลนาครับ แล้วก็คุยกับอิลูมิน่าครับ จะได้ตั๋วเบอร์มิลมาอีก10ใบจากนั้นเดินออกจากห้องไปครับเดินไปทางขวาบนเล็กน้อยจะเจอกับ S คุยกับ S เพื่อเป็นการเปิดดันเพื่อที่จะไปสู่ quest ต่อไปครับจากนั้นให้สร้างปาร์ตี้แล้วก็จอง dungeon นะครับผมเข้าไปในดันชื่อว่า Garden at Dusk ดันนี้ไม่มีอะไรมากครับเดินตาม NPC แล้วก็เคลียร์มอนอย่างเดียวแล้วเมื่อเราเดินไปตามทางเรื่อยๆก็จะเจอกับ monster ยืนขวางอยู่นะครับให้กำจัด monster ไปตามทางแบบนี้นะ จากนั้น S ก็จะโผล่ออกมาครับคุยกับ S 1ครั้งจะมี Navigation นำทางครับให้เราลงไปทางขวาล่างเล็กน้อย เมื่อมาถึงก็กำจัด monster อีกหนึ่งกองครับจะเจอ S กับหุ่นยนต์ robot โผล่มาให้เราทำการเดินตามหุ่นยนต์ robot ตัวนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเจอ S อีกรอบนึง ทำการดำเนิน quest ไปตามหุ่นยนต์เลยนะครับ ในจุดตรงนี้หุ่นยนต์จะหยุดเดินนะครับหลังจากที่ดู cutscene เมื่อกี้เสร็จแล้วให้เราเดินลงมาด้านล่างเล็กน้อยตรงตู้ไปรษณีย์ครับจะเจอเด็กหัวม่วงยืนอยู่แล้วก็จะมี dialogue ขึ้นนะครับหลังจากคุยเสร็จแล้วให้เดินกลับไปหาหุ่นยนต์ robot ด้านบนครับเพื่อที่จะเดิน quest ต่อไป เมื่อเดินมาเจอ S ทางด้านขวาล่างนะครับทีนี้เราจะต้องเดินเองแล้วก็คือเดินตามแผนที่ที่ผมวางเอาไว้ให้ไปทาง Airship Depot นะครับ เราก็เดินตรงขึ้นมาทะแยงซ้ายบนขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อเข้ามาในบ้านครับจะเจอกับหัวม่วงอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้เราจะต้องสู้กับเขาซึ่งต้องระวังให้ดีนะครับบอสเนี่ยเลือดไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่ามี skill God Hammer ที่แรงมากๆโดนดอกละ 30,000 ต้องรีบปิดนะครับผมหรือว่าเราอาจจะต้องเดินหลบถ้า damage เราไม่พอนะครับ เมื่อกำจัดบอสเสร็จแล้วให้เราเดินออกมาหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ไปที่บ้านซ้ายบนเพื่อคุยกับ S จากนั้นกลับมาที่ Airship Depot อีกครั้งเดินเข้ามาตรงมาทางซ้ายคุยกับเอลลี่ ตรงนี้จะได้ตั๋วเบอร์มิลอีก 15 อันนะครับ หลังจากนั้นเราจะไปสู่ quest สุดท้ายนะครับ เดินออกมาจากบ้านเมื่อกี้จะเจอคลักยืนรออยู่คุยกับเขาครับผม เขาจะทำการ warp เรากลับไปที่ปราสาทพอนเทล่านะครับ ซึ่งตรงนี้ตอนผมอัดคลิปเนี่ย คลิปผมมันตัดออกไปนะทำให้ผมเนี่ยไม่มี dialogue ที่คุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ เราจำเป็นจะต้องคุยกับ NPC หัวทองตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดินมาทางขวาล่างเข้าไปยังห้องทรงงานของนีฮิลนะครับ จากนั้นคุยกับนีฮิลครับผม ให้ขึ้นคำว่า quest เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ทางด้านซ้ายล่างตรงกล่องข้อความของเรา ถือว่าเป็นอันจบ quest story ครับผม ตรงนี้ต้องระวังนะครับ อย่าบีวิงกับเมืองหรืออย่าให้เกมหลุดรีบคุยรีบจบนะครับ ไม่งั้นจะกลับเข้ามาไม่ได้ในตอนนี้อาจจะต้องรอ patch แก้ไขก่อนนะครับ เอาล่ะหลังจากจบ story quest แล้วนะครับผมคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปการเปิด side quest ทั้งหมดนะครับสำหรับ episode 17.2 รอติดตามกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วย วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ